ดวงการงานวันที่ แปดถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ งานช่วงนี้คือโหมด multitasking ตลอดเวลา เหมือนอยู่ใน Netflix แต่ต้องสลับซีรีส์ไปมา สาม เรื่องในวันเดียว บางงานเจ้านายก็โยนมาแบบฝากทีนะ แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆ คุณเลยต้องแบกทั้งทีมไว้คนเดียวแบบ main character energy แต่ถึงจะเหนื่อย คุณกลับได้ใจเพื่อนร่วมงาน เพราะเขาเห็นว่า เออ ไหวจริง ระวังอย่างเดียวคืออย่า burnout ล่ะ เพราะถ้าไฟหมดขึ้นมา งานที่เคยทำได้เร็วจะกลายเป็นโหลดช้าเหมือนเน็ตหอพัก
ดวงการงานของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ สัปดาห์นี้งานคุณคือโหมดปั่นไม่ไหวโลแม่ เพราะมีงานด่วนเข้ามาเหมือนแฟลชแต่กำหนดส่งคือเมื่อวานซืน โชคดีที่คุณยังมี skill แก้ปัญหาเฉพาะหน้าดี ถึงจะปั่นไฟแทบไหม้แต่ก็ยังจบงานได้สวยๆ แถมอาจได้โชคจากเพื่อนร่วมงานที่ช่วยดันหลัง หรือป้อนข้อมูลให้ทันเวลา เรียกว่าทีมเวิร์กแบบ sudden save เลยทีเดียว งานที่เกี่ยวกับการขาย present หรือเจรจาจะรุ่งมาก แต่ถ้าเจรจากับเจ้านาย อาจต้อง soft power หน่อย ไม่งั้นมีช็อตเถียงกันเหมือนใน TikTok Live ดวงการงานของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ คนเหมือนกำลังเป็นฟรีแลนซ์แม้จะอยู่ในออฟฟิศเพราะงานไม่ตรงสายที่เรียนมาเลย แต่กลับทำออกมาได้ดีมาก เจ้านายมองคุณด้วยสายตาประมาณ เก่งว่ะ เอาไปอีกงาน แถมยังมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ที่แปลกใหม่ หรือได้ลองใช้เทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆ ที่ไม่เคยจับมาก่อน ระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนิดนึง บางทีคุณพูดเล่น แต่เขาดันเข้าใจจริง จนกลายเป็นดราม่าเล็กๆ ได้ พยายามใช้โหมดเคลียร์เคลียร์ไว้ดีที่สุด
ดวงการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ งานช่วงนี้คือโหมดพี่ใหญ่สายโค้ชทุกคนจะมาขอคำปรึกษาคุณเหมือนเป็นกูรู TikTok ชีวิตการทำงาน แต่ลึกๆ คุณเองก็มีงานของคนอื่นเหมือนกัน เพียงแต่ไม่อยากบ่นเลยกลายเป็นที่พึ่งของคนอื่นไปฟรีๆ ข่าวดีคือ ชื่อเสียงคุณจะเริ่มกระจาย ได้เครดิตจากสิ่งที่ทำลงไปจริง ๆ และถ้าใครกำลังรอเลื่อนตำแหน่ง มีสิทธิ์ได้ไฟเขียวภายในเดือนนี้แน่ ๆ แต่ต้องใจเย็นนิดนึง บางงานยังช้า เพราะระบบราชการหรือขั้นตอนในบริษัทมันโอสคูล ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ งานคุณคือโหมดเน้นปัง เน้นโชว์ มีโอกาสได้งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียเจ๋งๆ หรือได้ออกหน้าสังคมบ่อยกว่าคนอื่นๆ คุณเหมือนอยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลา บางคนอาจจะอิจฉา แต่คุณก็ไม่แคร์เพราะ you slay อยู่แล้ว ระวังเรื่องรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจพลาดเพราะมัวแต่สนุกกับการโชว์ ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนส่งงาน ไม่งั้นเจ้านายจะจับได้เหมือนครูที่กดดูว่าเรา Copy Paste จาก Chat จี พี ที หรือเปล่า ดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ งานสัปดาห์นี้คือโหมดแบกภูเขาไฟฟูจี คุณต้องจัดการทั้งงานเก่า งานใหม่ และงานที่ไม่ใช่ของคุณแต่ดันมาตกบนโต๊ะได้ยังไงก็ไม่รู้ เหนื่อยจนอยากนอน skill hibernation ไปเลย แต่โชคดีที่คุณอึดถึกทน และมีระบบจัดการดี งานที่เกี่ยวข้องกับเงินหรือการตัดสินใจสำคัญสำคัญ ต้องใช้สมาธิมาก ระวังเจอเอกสารผิดพลาด หรือมีคนโยน bomb มาแบบ last minute คุณต้องใจเย็นไว้ก่อน ไม่งั้นจะ rage quit
ดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยค่ะ คุณอยู่ในหมวด ซี อี โอ Vibes แม้จะไม่ได้เป็นหัวหน้า แต่ก็คิดวางแผนเหมือนเจ้าของบริษัท งานที่เกี่ยวข้องกับการวางกลยุทธ์ การประชุม หรือการตัดสินใจใหญ่ ๆ จะเข้ามาหาคุณ และคุณจะทำได้ดีมากจนเจ้านายประทับใจ แต่ระวังหน่อยว่าความมั่นใจมากเกินไป อาจทำให้เพื่อนร่วมงานบางคนรู้สึกว่าคุณ overpower ไปนิด พยายาม balance ระหว่าง leader กับ team player ให้ดี งานใหญ่กำลังจะมา แต่ถ้าเล่นเป็นทีมเวิร์กจะรุ่นกว่าเดียวนะคะ จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่นๆ หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ